รปภ. เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยประจำฟาร์มของผู้เล่นค่ะ ตราบใดที่ยังมีการจ้างรปภ. อยู่ ก็มั่นใจได้เลยว่า ลูกหมูในฟาร์มจะไม่ถูกขโมยอีกต่อไป จ้างรปภ. เอาไว้ เท่ากับมีเกราะป้องกันฟาร์มชั้นยอด รับรองว่าเหล่าน้องหมูปลอดภัยหายห่วง
คนดูแล ผู้ช่วยสุดขยันของฟาร์ม ที่จะคอยดูแลอาบน้ำน้องหมูให้สะอาดอยู่เสมอ ตราบใดที่ยังจ้างคนดูแลอยู่ ผู้เล่นไม่ต้องกังวลเลย เพราะน้องหมูในฟาร์มจะไม่สกปรกอีกต่อไป มี
ช่องแชทคือพื้นที่ที่ผู้เล่นสามารถพูดคุยกับเหล่าเจ้าของฟาร์มคนอื่นได้แบบสดๆ อยากทักทาย ชวนคุย หรือจะโชว์น้องหมูตัวเก่งให้คนอื่นอิจฉาก็ทำได้หมดเลย มีเพื่อนเยอะๆ หรืออยากให้หมูของตัวเองดังไปทั่วเซิร์ฟเวอร์ ต้องไม่พลาดเข้ามาใช้ช่องแชทนะ
แต้ม Honor คือแต้มเกียรติยศที่ผู้เล่นจะได้รับจากการทำความสำเร็จต่างๆ ค่ะ
VIP คือสถานะสุดพิเศษที่ผู้เล่นสามารถซื้อได้จากร้านค้าได้เลย แค่เป็น VIP ก็จะได้สิทธิพิเศษเพียบตาม